ลุงตี่คิดว่าเพราะเหตุของความกลัวเกิดจากความคิดและการตัดสินใจจากประสบการณ์ของตัวเราเอง หรือจากประสบการณ์ที่คนอื่นเล่าในทางลบเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะทำให้เรากลัวการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ วิธีง่ายๆนะครับที่ลุงตี่จะมาเล่าในวันนี้ช่วยให้เรารับมือการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นมาฝากทุกคนนะครับ เรามักจะประเมินว่ามันจะเลวร้ายเลวร้ายมากๆเลย บางทีเราก็คิดเกินไปนะครับ ผู้คนจำนวนมากมองการเปลี่ยนแปลงไปในทางเชิงลบ และมีแนวโน้มที่จะคิดว่าการเปลี่ยนแปลงมันน่าจะแย่ขึ้น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วถ้าเราคิดแบบนั้น มันก็เป็นธรรมดาครับ ที่จะทำให้เกิดความเครียดนะครับ และความเครียดก็ทำให้เกิดรู้สึกกลัวตามมา แล้วจะทำอะไรอย่างไรดีล่ะครับ คำตอบที่ตรงที่สุดคือจัดการกับความกังวลนั้น จัดการกับความกลัวนั้น ทุกอย่างยิ้มและขอบคุณมันนะครับลุงตี่ว่าง่ายที่สุดครับ พยายามมองตามความเป็นจริง ทุกอย่างไม่ได้แย่เสมอไป ไม่ต้องเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันจะเลวร้ายเสมอนะครับ มันมีบวกมีลบครับ อย่าหลีกเลี่ยงในสิ่งพวกนั้น แต่จงยิ้ม ยิ้มยินดีต้อนรับมัน อย่างที่ลุงตี่บอกแล้วครับ ชีวิตคนเราหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มีสุข มีทุกข์ มีบวก มีลบ ยิ้มเสมอครับ หากเป็นไปได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงที่มันกำลังจะมาถึงตัวเรา อย่าหลีกเลี่ยงมัน แต่จงยิ้มรับ ยิ้มต้อนรับมัน เตรียมตัวให้ดี ก้าวผ่านข้ามคอมฟอร์ทโซนตรงนั้น แล้วตั้งสติ และดูว่ามันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง เตรียมแผนรับมือมัน เตรียมใจ แล้วกระโดดเข้าไปสู่การเปลี่ยนแปลงนั้น มันอาจจะดีกว่าที่คิดก็ได้ครับ แล้วคุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตลอดกาลครับ นอกเหนือจากนั้น คุณอาจจะต้องมีความสามารถเพิ่มทักษะในการคำนวณความเสี่ยง มันเหมือนกับการที่ว่าเราทำความรู้จักกับความกลัวของเรา ความกังวลในใจของเรา คำนวณความเสี่ยงดูครับว่าเราจะรับมือความเสี่ยงตรงนั้นได้มากน้อยเพียงใด เราจะประเมินว่าเราสู้ไหวไหม เราต้องเพิ่มอะไร ลุงตี่มีวิธีที่จะช่วยรับมือการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้เยอะแยะครับ ลองไปดูในคลิปก็ได้นะครับ เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ที่จะเข้ามา แน่นอนครับ ลุงตี่ย้ำเสมอว่าความล้มเหลวคือบทเรียน แม้สุดท้ายการเปลี่ยนแปลงจะทำให้เราล้มเหลว แต่ลุงตี่ขออย่าให้ยอมแพ้นะครับ ล้มแล้วลุกได้ แล้วลุกให้เร็วนะครับ ยิ้มรับ รับประสบการณ์ที่เราได้มา นั่นคือความสำเร็จครับ ไม่ใช่ความล้มเหลว เพราะเราประสบกับประสบการณ์ที่เราได้รับมาว่าตรงนั้นคือไม่ใช่ทางเดินของเรานะครับ ความล้มเหลวเป็นบทเรียนที่สำคัญ เราจะมีภูมิคุ้มกันตลอดชีวิต ทำให้เราแข็งแรงขึ้น เติบโตมากขึ้น แล้วสักวันหนึ่งจะเป็นวันของพวกเราทุกคนครับ เมื่อการเปลี่ยนแปลงเข้ามา เตรียมตัว วางแผนให้พร้อม ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เตรียมตัวเตรียมใจ รับมือและเราจะเจ็บตัวน้อยสุดครับ ดีหรือไม่ดีทำให้เราไปได้ไกลกว่าเดิมแน่นอนในชีวิต ลุงตีว่ามันคือโอกาสที่จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆ อยู่เหนือความกลัวการเปลี่ยนแปลงยิ้มครับ ยิ้มต้อนรับมัน เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี CEO ครับ